เยี่ยมว่ะ
เราก็ต้องไปทำ quest ใหม่ไปเอาใหม่
ใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมี่สุดยอดมึงสมควรเป็นกัปตันว่ะ
อืม
ไม่เอาเหี้ยเลย
มึงเอารางวัลกัปตันไปเลย
เอานี่มันเกาะเดิมเลยนี่หว่าแสดงว่าไอ้ทางขวานั่นคือเรือเราหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหิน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 
หินเหรอหินเหรอ
ไม่น่าจะหลบทันหรอก
มีหินก็นี่ไงปล่อยสมอเท่เสมอเลย
ปั้ง
ปากเข้าให้ไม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 ้เรือรั่วชัวร์อย่างเงี้ย เอาต้องหยิบไม้มาแล้วก็มากดคลิกซ้ายแล้วก็เอาไอ้นี้ด้วยวิทน้ำออกด้วย
เดี๋ยวกูวิทน้ำเองอ้าวทำไมมึงวิทเร็วจังวะ
อ้าว
เฮ้ยมึงยิงอะไรกัน เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเกาะกูทำไมเรือกูไหม้อ่ะ
เอ้ย โอ้ย
ไม่ทำไมเรือเราไหม้อ่ะ
เพราะว่าบอสมันเห็นกูเห็นบอสยืนอยู่ตรงนู้นต้องมาเอาน้ำในเรือมันจะมีถังน้ำถ้าไม่มีถังน้ำก็เอาน้ำจากเรือนี่แหละเรือจะล่มแล้วเรือจะล่มแล้ว
เออ วิ่งล่อบอส เดี๋ยวกูไปล่อบอสก่อน
โอ้โหมึงล้อบอสแล้วให้กูวิทเรือคนเดียวได้นะ
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
จิตใจมึงทำด้วยอะไร จิตใจมึงทำด้วยอะไรมึงแค่ไม่อยากวิทน้ำ จิตใจมึงทำด้วยอะไร
ทันเหรอวะเนี่ย ที่อะไรทันเหรอวะ
มึง
โอ้โห
ถอดเรือเล็ก
โอ้โห
ทิ้งเรือแล้วเอาเรือเล็กมา
เฮ้ยได้ทัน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 ได้อยู่
มีวิทน้ำหน่อยกูซ่อมเรือ
กูดับน้ำกูดับไฟข้างบนอยู่อะ
เฮ้ยเหมือนบอสจะไม่สนใจแล้วทุกคนเตรียมตั้งวงดีๆ
ไม่ใช่แค่บอสหรอกไม่สนใจมึงก็ไม่สนใจเพื่อน
เดี๋ยวกูไปหยิบเดี๋ยวกูไปหยิบ
เอ้ยกูตายตายด้วยไฟว่ะฮัลโหลทุบได้ไหม
เดี๋ยวกูไปหยิบหีบให้ตอนนี้พวกมึงล่อบอสไปเตรียมไป
เดี๋ยวกูขอปิดรูรั่วให้หมดก่อนมี่เดี๋ยวไปช่วย
ไม่น่าทัน
ถ้าไม่น่าทันก็มาเกิดใหม่เลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกู
ไม่เป็นไรก็เฮี้ยแล้วเรือจะล่มอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูไม่เหี้ย
มึงก็ไม่เป็นไรอย่างเดียวเลย
ประโยชน์เยอะเหลือเกิน
Everything gonna be okay
โอเคมึงอะสิ
บอสไม่เห็นแล้วบอสไม่ยิงแล้วเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นตอนนี้กูอยู่บนเกาะแล้วกูกำลังหาสมบัติอยู่ไม่มีสมบัติเหรอวะเพื่อน
ไม่รู้กูงอน
ทำไมงอนวะ
จับเรือมาช่วยกันนี้ก่อน
ไม่มันเห็นกูละได้แล้วเพื่อนได้แล้วเพื่อน
โอ้นี่ครับ
มันเรียกลูกน้องละเร็ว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 มึงเอาเรือขึ้นมาเร็ว
กูขอกูดึง มันต้องดึง
มันกูกำลังล่อเสืออยู่กำลังล่อเสืออยู่
เรา โอ้โห มึงเห็นเสาที่เนี่ยไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
ซ่อมไงอะ
มันดึงยังไงนะมันดึงยังไงวะ
มีหมอกมันมีหมอก มันมีหมอก
ใช้เชือกในการดึง แล้วเชือกอ๋อนี่
นี่เหรอเฮ้ยสู้ๆเนี่ย
เฮ้ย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 ติดตันตันมันบอกว่า I hope something more
I hope to I hope to มีแผนคือพอเราทำเรือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเลยนะปล่อยให้สุขสันต์อยู่คนเดียว
อ๋อ
เฮ้ยกูอุตส่าห์ล่อเสือบอสให้
อันนี้กูตั้งแล้วเดี๋ยวกูเอาสมอขึ้นก่อน
เออกูเอาไม้ปักให้ก่อน
เฮ้ยบอสไม่สนใจกูอ่ะกูยิงมันอยู่
ซ่อมให้ก่อน
รู้กูออกเรือละมึงเดี๋ยวมึงแล้วที่เหลือ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ช่วยกูจริงเหรอวะ
<laughs>
มันบอกว่าอะไรนะเอามีดฟันตัวเล็กเรื่อยๆพี่ไม่ได้เอามีดมาว่ะทำไงดีวะ
ไอ้โง่
มันเอามีดาบทุกคนไอ้บ้า
ไม่ตะกี้เปลี่ยนเอามีดออกไงเอาคันรัดออก
ฮะ อ้าว
เนี่ยเมื่อกี้กูเอาสมอขึ้นยังวะ
เอาขึ้นแล้วมึงหมุนแล้ว
ไม่ได้ว่ะพี่เอาออกไปแล้วว่ะ
เจอกันฮิมกูไปละ
ต้องไหว้ขึ้นไปก่อนเฮ้ยมึงยิงเก็บกูขึ้นไปได้ปะ
ยกเว้ย
มันยิงไปหามึงละ ยิงเก็บกูขึ้นไปแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาดาบลงไปเล่นกันหน่อย
เก็บขึ้นมาทำไมวะขยะ เอ๊ะอย่าเก็บนะ
ยิง เร็วๆโดนไม่แล้วหนึ่งดอก
โอ้ยน้ำ
เร็วๆ
อุ้ย
เหลือไป
ยิงกูเร็ว
ไม่โดน
แล้วเอาใบพัดลงมาก่อนใบพัดใบ
มาแล้ว ใบพัดลงแล้วใบพัดลงแล้ว
โอ้ย
โอ้ no
โอ้ย โอ้ย ตาย
เอ๊ะอย่าเพิ่งไปกูไม่เอามึงไปง่าย
<laughs> โอ้กูมาแล้วกูมาแล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมาวิทย์น้ำก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดกูไปแล้วมึงไม่มีคนช่วยวิทย์น้ำใช่ไหม
นี่กูวิทย์อยู่
กูไป
กูซ่อมเรือให้กูซ่อมเรือให้
ไอ้เหี้ยกูติดหลังคา เฮ้ยเราจะไม่สู้กับบอสจริงๆเหรอวะ
กูก็สู้กับมึงแล้วไอ้ทีม
โอ้โห
ทำไมบอสมันบอสยังไม่ได้ยิงบอสสักแอะเลยทำไมบอสมันอึดจังอะ ผมว่าพี่ยังสู้ตัวนี้ไม่ไหว
เดี๋ยวมึงไม่ได้ยิงบอสสักแอะแล้วทำไมรู้ว่าบอสอึด
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแม็กหนึ่งอะแล้วก็ระเบิดอีกนับไม่อั้นไปกูกำลังเทน้ำออกอยู่อะมีใครซ่อมอยู่ปะซ่อมอยู่ใช่ไหม
ซ่อมอยู่
ซ่อมอยู่
กูโกยน้ำออกก่อน
เฮ้ยอะไรน้ำออกนะเมื่อกี้
กูโกยน้ำออก เราจะไม่กลับไปสู้ใหม่เหรอวะ
ไม่
เดี๋ยวนะ
ยังไม่เข็ด
จมแน่ๆ เอาเป็นว่าเราหนีมาได้ก็บุญแล้ว ตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเราไม่ไปที่แสงนั้นเหรอแวนไปเก็บของเหลือ
ไอ้เหี้ยแสงโสมเหี้ยตอนนี้มึงจะหลุดขอบแมปอยู่แล้วเว้ย
<laughs>
เออจริงจริงจริงใจหลุดขอบแมปอยู่แล้วรู้ได้ไงวะเนี่ย
มันมีขอบแมปด้วยเหรอวะเกมเนี้ย
เนี่ยอันนี้เราหันหัวหัน ให้หัวเรือตรงได้ยัง
หันหัวเรือให้ตรง
ที่คนใช้
ตรงแล้วเราจะไปไหนกันนะ
กลับไปเกาะแรกก่อนเอาสมบัติไป
ถ้าเรา
มันไม่มีสมบัติแล้วเรือเราล่มไปแล้ว
ฮะ
เรามีสมบัติอีกเหรอเราไม่มีแล้วนี่
นี่ไงกลับมานี่ มีนี่
มีเหรอ
นี่ไง
งั้นเดี๋ยวหา outpost ให้
ข้างๆกระสุน
นี่เจอ Plunder outpost ตรงไปหันซ้ายหน่อยไปทาง north west เล็ง north west ไว้เล็ง north west ไว้ north west north west ไป north west
เดี๋ยวกูรับหน้าที่เป็นคนทำกับข้าวแล้วกัน
ไอ้ตัวอะไรวะ
ไฟไหม้เชื่อกูไหมเรือไฟไหม้
เรามี ไม่แพ้แหละแต่ก็อยู่ในวิถีที่ถูกต้อง
เออ จอดเกาะข้างหน้าก็ได้นะถ้ามึงจะวิ่งตรงอ่ะแล้วเดี๋ยวไปเก็บเสบียงกัน
โอเค ได้ครับ
ให้รออยู่บนเกาะคนหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวจะได้ ดึงขึ้นมาง่าย
เราเป็นเกาะคนหนึ่ง
รอบนเกาะคนหนึ่งคือยังไงนะ
ๆเออรอบนเรือคนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วอีกสองคนลงไป
มาด้วยกันไปด้วยกันดีวะเลือด10,000
กลับมาอีกทีเหี้ยเรือหาย <laughs> ข้างหน้ามี
มีคนด้วย
มอน
กดไอ้นี้เลยกดนี้เลยลงสมอลงสมอเทเสมอเร็ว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 
ไอไอแว่นวิ่งดิ เอาแล้ว แว่นข้างหน้ามอน
โอเค
เย้มึงถือปืนหรือถือลูกซองวะเย็ดเข้
เดี๋ยวลูกซองไม่ใช่ปืนเหรอ
ไอ้โง่เฮ้ย ไม่รู้
มึงไม่เห็นงูเนี่ยนะ
ติดพิษ รู้ว่างู
ตัวเบ้อเริ่มตัวสีแดง
ข้างๆมันดูไม่ออกก็คืออะไร
เฮ้ยอะไรไม่รู้มี ตามมามีนั้นอะไรอ่ะ
น้องเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะเจ็บด้วย เฮ้ยแตกได้
เฮ้ยคือข่าวร้ายคือเลือดกูไม่เหลือแล้วเว้ยกูต้องการคนเคลียร์งูบนเกาะนี้ก่อน
ออกไปดิออกไปดิเดี๋ยวเคลียร์ให้มึงไปกินผลไม้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเอ้ยลองทำดูถ้าทำกับข้าวจะได้เยอะขึ้นปะ
อยู่
ลองดูเอากล้วยไปทอด
กล้วยทอดเฮ้ยเนมันเหลือกล่องตรงกูตรงกล่อง
ครับ
กล่องหนึ่งอะ
ต่อง
มันเป็นบาเรลอะ กูของไม่ได้แล้วมันเต็ม
เดี๋ยวไปเอา ไอ้บาเรลเนี่ยเหรอ
เออมันมี
เอาไปไม่ได้มันได้แค่
ของ ไม่เก็บของขึ้นมามันมี
อ๋อโอเค
กล้วยอยู่
ฮะมีกล้วยเหรอกูหยิบไม้
ไหนอะ ไอ้แว่นทำอะไรวะ
ดูกล่องนะ
หมดแล้วกูดึงหมดแล้ว
นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
ก็กลับเกาะหลักไม่ใช่เหรอ
โอเคตรงไปเรื่อยๆฮะ
กุ้ง
ไปแล้ว
เนี่ยสุดยอดเลยวะเฮ้ยแล้วเรายิงตัวเราอัดใส่บอสแล้วบอสจะแตกเปล่าวะหัวเราแตก
ไม่
ลูกมึงแตกแล้วเหรอ กูทอดสมอนะ
มี เออ
ทำไมเกาะเราดูไม่มีอะไร
แล้วหีบสมบัติเราอยู่ไหนวะ
มันคราม
อยู่ตรงข้างหลัง
เย่ เฮ้ยก็ได้อยู่นะเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียว
มันมีที่ขายอาวุธ
มีที่ขายอาวุธแต่ว่าอาวุธมันก็เป็นแค่ skin แหละ
กูบินเพื่อนกูบินวู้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 
น่ารอด
วู้วู้ โอ้โห
ดีไม่ตกลงเกาะ
<laughs>
ตัวน่าจะแตก
ไม่เน่กูรับ quest มาสอง quest ลองไปลองส่องตรงนั้นว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป
quest หน่อย quest หน่อยเดี๋ยวกูวาง quest กูก่อน กูมี quest อันนี้ว่ะ
ไหน
ปึ๊บ
โอ้โห ก็ได้นะ
ลองดูเขาเราทำแต่เก็บกล่องมาโอเค
มาโอเค
ร้อยเซฟ
เราต้องหาสักเกาะหนึ่งเพื่อเอาของหน่อยก็ดีนะ <laughs> ไม้หมดเนี่ย
แล้วเราเอาเกาะข้างหน้านี้นี่เลยไหม
เดี๋ยวมึงก็ไปเดี๋ยวส่งกูขึ้นเกาะนั่นเองแล้วเดี๋ยวกูร รอนางเงือกปีนแล้วนะ ปีนแล้ว
แป๊บแป๊บ
เหมือนกูดูดาวเลยตอนเนี้ยสวยใช้ได้อยู่เหมือนกัน น่าจะยิงได้เลยป่ะ เพื่อนเอ้ยอีกไกลเลย
เอ้ยเหรอ
<laughs> นางเงือกมารอรับเลยอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรกูว่ายน้ำไปต่อได้ไปก่อนเลยเนี่ยนางเงือกมันแบบมาเรื่อยๆแบบมาจับกูเถอะมาจับกูเถอะอย่างเงี้ย
มึงฆ่ามันดิวะ
เนี่ยอันนี้คือมึงกำลังไปไหนอยู่วะเนี่ย
<laughs> กำลังไปเกาะที่เป็นเกาะแบบเกาะร้างอ่ะไปเอาของให้พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วมึงไม่หมดแรงเหรอวะ
ไม่มีหมดแรงนะ
มึงไม่เห็นฉลามเหรอวะ
เออมึงอย่าทักเด็ อ้าวนี่มึงมารับกูแล้วเหรอ
ทำไมกูยิงมึงไม่ขึ้นวะยิงไม่โดนหรอ
อ่อน
มึงยิงไม่โดน
เอ้าแล้วมึงจะขึ้นมายังไงวะ
มึงขึ้นว่า
ขึ้นไม่ได้ไงกูได้แต่เห็นว่าเรือไปข้างหน้า
<laughs> ขวาขวา
นางเงือกมารับกูที
ไปนักปากกระบอกไปปากกระบอกเออ
เยี่ยม
เลยไกลเลย
<laughs>
ไอ้สัตว์ข่าวร้ายฉลามสองตัว
แล้วกูก็ แล้วสิ่งที่กูนึกอย่างแรกคือที่มีถามว่ากัปตันอย่างนี้แล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงอ่ะ นี่เลยนี่คือคำตอบ
เฮียแล้วไงยิงมาเลยไกลจากไอ้มึงยิงยังไงมึงวะเนี่ย
<laughs>
ไกลสัตว์
มึงฟังจากเสียงมันจงใจเหี้ยๆ
กูกำลังยิงช่วยมึงอยู่มึงไม่เข้าใจเหรอแว่นมันแค่ผิดองศาไปนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
ไม่นิดนะเลยเป็นหลายกิโลเลย